สวัสดีผู้ปกครองทุกท่าน และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับคุณครูพลอยเช่นเดิมนะคะ วันนี้เราเดินทางมาถึงหน่วยที่ 27 การติดต่อสื่อสาร เรื่องที่ 4 ไปรษณียบัตรเดินทาง เด็กๆรู้จักไปรษณียบัตรไหมคะ ถ้ายังไม่รู้จักมาทำความรู้จักไปรษณียบัตรกันเลย ไปรษณียบัตรหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโปสการ์ดเป็นวิธีการสื่อสารวิธีหนึ่ง ไปรษณียบัตรมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีตราไปรษณีย์ประทับอยู่บนไปรษณียบัตร มีพื้นที่เติมที่อยู่ของผู้รับและผู้ส่ง วิธีการส่งไปรษณียบัตรจะเหมือนวิธีการส่งจดหมายเลยนะคะเด็กๆ คือนำไปรษณียบัตรที่เราเขียนเสร็จแล้วไปส่งที่ตู้ไปรษณีย์หรือที่ทำการไปรษณีย์ได้เลยนะคะเด็กๆ ต่อมาฝึกอ่านสระอัวคำแรกอ่านว่า ดออัว ดัว อีกครั้งนะคะ ดออัว ดัว คำที่สอง ลออัว ลัว อีกรอบหนึ่งค่ะ ลออัว ลัว คำที่สามอ่านว่า ตออัว ตัว อีกรอบนะคะ ตออัว ตัว และคำสุดท้ายอ่านว่าผออัว ผัว อีกรอบนะคะผออัว ผัว ต่อไป ใบงานของเรานะคะ ชุดเสริมทักษะ ให้เด็กๆพาบุรุษไปรษณีย์ส่งไปรษณียบัตรที่บ้านของน้องโบ โดยลากเส้นทางที่มีคำประสมสระอัว และเขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างจำนวน 5 คำ ไปดูใบงานต่อไปกันเลย ใบงานชุดกิจกรรมสร้างสรรค์ ให้เด็กๆวาดภาพระบายสีตกแต่งในกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่าง เพื่อสร้างสรรค์เป็นไปรษณียบัตรของเด็กๆเอง แล้วส่งให้เพื่อนๆ อย่าลืมเขียนชื่อและที่อยู่ของผู้รับและผู้ส่งด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว ขอให้เด็กๆตั้งใจเรียนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้ต่อไป บ๊ายบายนะคะเด็กๆ